สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ ที่กำลังเข้ามาติดตามรับชมแล้วก็รับฟัง YouTube ช่องนามี Channel วันนี้นะครับเป็นวันเฮงวันปังกัน ของทุกๆคนนะครับที่จะเฝ้ารอคอยนะครับ มาสายด่วนครับวันนี้สายด่วนหนึ่งพฤศจิกายนหกห้านะครับสายด่วนของ รัฐบาลไทย นะครับก็คือ เลขเชือกผูกคอตายนะครับได้มาแล้วสดๆร้อนๆนะครับ หลังจากงวดที่ผ่านมานะครับเลขเชือกผูกคอตายนั้นให้หกห้าสามแล้วก็สองตัวสองศูนย์ ถ้าใครจับนะครับจับก็ได้หกศูนย์กันอยู่ มางวดนี้นะครับขอให้ปังๆเม็ดเดียวนะครับงวดนี้เลขเชือกผูกคอตายนะครับใครชอบก็ตามไม่ชอบก็ปล่อยผ่าน งวดนี้เป็นงวดที่ห้านะครับส่วนงวดที่สี่นั้นคืองวดที่ผ่านมา อ่ะเดี๋ยวผมเขียนให้เลยนะครับไปกันแบบเร็วๆเดี๋ยว ทุกคนไม่ทันกันนะครับ งวดนี้เขาให้มาแบบนี้นะครับเลขเชือกผูกคอตายซึ่งเขาทำพิธีได้มาแบบนี้ เขาส่งมาให้นะครับก็เลยเอามาแชร์บอกต่อให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับชอบก็ตามไม่ชอบปล่อยผ่านเด้อ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ครับเม็ดเดียวครับ เลขเชือกผูกคอตายขอให้มาครับ ใครชอบก็ตามครับ โอเคนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆร่ำรวยร่ำรวยครับ